จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งเริ่มมีการแพร่ระบาดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2563 แล้วก็มีการกระจายระบาดไปแทบทุกประเทศทั่วโลกนะครับ รวมถึงประเทศไทยด้วย ทางรัฐบาลไทยได้ใช้มาตรการคุมเข้มโดยเน้นการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่เดินทางเข้ามาระหว่างประเทศ เป็นหน้าที่และก็บทบาทของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ครับ ซึ่งมีกระบวนการตั้งแต่กระบวนการก่อนมา จะมีการคัดกรองโดยสถานทูตหรือสถานกงสุลไทยในต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นการคัดกรองโดยมีการกำหนดกลุ่มประเภท ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีหรือต่างชาติก็ดีนะครับ แล้วก็มีการกำหนดโควต้าในการเดินทางเข้าภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ส่วนกระบวนการก่อนเข้าก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง โดยบูรณาการร่วมกันกับกรมควบคุมโรค โดยด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ หรือทางท่าอากาศยานสากลก็จะเป็นทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน รวมถึงหน่วยงานหลักๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น หน่วยงานทหาร หน่วยงานตำรวจในพื้นที่ หรือหน่วยงานของกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทย เรื่องนี้ครับทางท่านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจตรีวีรพลเจริญสิริผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 ได้ให้นโยบายในการปฏิบัติ โดยให้จัดทำมาตรฐานในการปฏิบัติ เป็นกระบวนการและขั้นตอนที่มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย ซึ่งเราเรียกว่า Standard Operation Procedure หรือ SOP เพื่อใช้เป็นแผนหรือแนวทางในการปฏิบัติสำหรับให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติได้ศึกษาเรียนรู้ และใช้เป็นแนวทางในการทำงานต่อไปนะครับ ซึ่งตัว SOP นี้ก็จะใช้เป็นมาตรฐานในการป้องกันภัยคุกคามชนิดใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ซึ่งณวันนี้ในมุมของตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งปกติเรารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการสกัดกั้นภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้าย ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมต่างๆ แต่วันนี้เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำหน้าที่ในการสกัดกั้นโรคระบาด ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามชนิดใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และคิดว่า SOP นี้คงจะได้ใช้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติต่อๆไปครับ
มาตรการการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อเข้าสถานที่กักกันตามมาตรการของรัฐ นับว่าเป็นมาตรการที่สำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทย ซึ่งแนวทางในการปฏิบัติปัจจุบันจะถือปฏิบัติตามแนวทางในข้อกำหนดและคำสั่งต่างๆ ที่ออกตามความในพรกฉุกเฉิน โดยบุคคลที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่สามารถเข้าประเทศไทยได้ จะต้องเป็นกลุ่มบุคคลที่เข้าเงื่อนไขใน 11 กลุ่ม ที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดที่ออกตามความพรกฉุกเฉินดังกล่าว ซึ่งกลุ่มที่ 1 คือคนไทย กลุ่มที่2ถึง11 คือคนต่างชาติ โดยมาตรการในการคัดกรองบุคคลที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยจะแบ่งเป็น 2 มาตรการด้วยกันคือ มาตรการก่อนเดินทางและเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย การคัดกรองก่อนเดินทางถึงประเทศไทยกำหนดให้ชาวไทยและชาวต่างชาติต้องลงทะเบียนกับสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆเพื่อยื่นขอรับหนังสือรับรองการอนุญาตให้เข้าประเทศไทยได้หรือ COE และที่สำคัญสำหรับชาวต่างชาติจะต้องมีวีซ่าถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าราชอาณาจักร มาตรการการคัดกรองเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย ผู้โดยสารชาวไทยและชาวต่างชาติทุกคนจะต้องผ่านการคัดกรองภายใต้การควบคุมของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือ EOC ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ฝ่ายพิธีการเข้าเมือง จะร่วมกันคัดแยกผู้โดยสารที่ต้องคัดแยกไว้ดำเนินการโดยเฉพาะอาทิผู้ที่มีหมายจับหรือผู้ที่ถูกส่งกลับจากต่างประเทศสำหรับผู้โดยสารอื่นก็จะเข้าสู่กระบวนการในขั้นตอนต่อไปของเจ้าที่สาธารณสุข โดยมีเจ้าที่ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดเก้าอี้เพื่อให้ผู้โดยสารนั่งกรอกเอกสาร หรือตรวจสอบเอกสารที่ต้องยื่นต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคระหว่างประเทศ หากผู้โดยสารท่านใดเอกสารถูกต้องครบถ้วน ก็จะเข้าสู่กระบวนการของเจ้าพนักงานควบคุมโรคระหว่างประเทศ ในการวัดอุณหภูมิ หรือตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องอาทิ หนังสือรับรองจากสถานทูต Fit to Fly กรมธรรม์ประกันสุขภาพ หรือใบรับรองแพทย์ว่าไม่มีเชื้อโควิดสำหรับกลุ่มบุคคลตามเงื่อนไข และเมื่อผู้โดยสารดังกล่าว ผ่านการคัดกรองโดยเจ้าพนักงานด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ว่าไม่มีไข้แล้ว เจ้าพนักงานด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ จะประทับตราสาธารณสุขลงบนหนังสือเดินทางสำหรับผู้โดยสารชาวไทย และในบัตรตม.6 สำหรับชาวต่างชาติ เพื่อเข้าสู่กระบวนการของการตรวจคนเข้าเมืองต่อไป แต่หากพบว่าผู้โดยสารรายใดมีอุณหภูมิสูงกว่า 37.3 องศาเซลเซียส หรือมีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถเข้ารับการตรวจหนังสือเดินทาง แบบผู้โดยสารปกติได้ ก็จะถูกคัดแยกไว้ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุข โดยเจ้าที่ตม.ฝ่ายตม.ขาเข้าจะไปตรวจอนุญาตเข้าอาณาจักรเพื่อส่งต่อโรงพยาบาล แยกจากผู้โดยสารปกติสำหรับผู้โดยสารปกติที่ผ่านการคัดกรองโดยเจ้าที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศมานั่งรอตามจำนวนที่กำหนด ซึ่งปัจจุบันกำหนดไว้กลุ่มละ 20 คน แยกระหว่างผู้โดยสารชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเมื่อครบตามจำนวนแล้วจะมีเจ้าที่ตม.พาผู้โดยสารเดินแถวมาเพื่อตรวจหนังสือเดินทางยังโถงรอรับการตรวจหนังสือเดินทางขาเข้า โดยจะมีเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปิดท้ายเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ให้เกิดความสับสน เมื่อมาถึงบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองขาเข้า ก็จะมีการดำเนินการคัดกรองแยกออกเป็น2ส่วน คือกระบวนการก่อนตรวจหนังสือเดินทาง และการตรวจหนังสือเดินทาง ในขั้นตอนการคัดกรองก่อนตรวจหนังสือเดินทาง คือการตรวจสอบว่าผู้โดยสารท่านนั้นได้มีการประทับตราสาธารณสุข เพื่อยืนยันว่า ได้มีการคัดกรองจากแพทย์มาแล้วหรือไม่ หากมีการคัดกรองโดยแพทย์และมีตราสาธารณสุขเรียบร้อย จะมีการแยกกระบวนการดำเนินการระหว่างผู้โดยสารชาวไทยและชาวต่างชาติไว้แยกกันต่างหากชัดเจนนะครับ โดยผู้โดยสารชาวต่างชาติจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมคือการตรวจสอบรายชื่อ ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าราชอาณาจักรได้ ตามที่กระทรวงการต่างประเทศ มีหนังสือแจ้งมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองล่วงหน้า ซึ่งในหนังสือที่กระทรวงต่างประเทศแจ้งจะระบุรายละเอียดของผู้โดยสาร ชื่อ หมายเลขหนังสือเดินทาง เที่ยวบิน รวมถึงกลุ่มประเภทของผู้โดยสารที่ได้รับอนุญาตให้เข้าราชอาณาจักร ซึ่งถ้าไม่มีรายชื่อเจ้าหน้าที่ตม.ก็จะตรวจสอบย้อนกลับไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้ยืนยัน ซึ่งหากทั้งสองส่วนครบถ้วนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบหนังสือเดินทาง ในการตรวจหนังสือเดินทางก็จะตรวจตามขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทางตามขั้นตอนมาตรฐาน หนังสือเดินทางต้องสมบูรณ์ถูกต้องไม่หมดอายุที่สำคัญนะครับ ต้องมีวีซ่าตรงตามประเภทการได้รับอนุญาตให้เข้าราชอาณาจักร ซึ่งปัจจุบันวีซ่านักท่องเที่ยว หรือการยกเว้นการตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยวยังไม่อยู่ในประเภทที่ได้รับอนุญาตให้เข้าราชอาณาจักร ซึ่งหากพบเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จำเป็นต้องปฏิเสธการเข้าเมือง โดยหากผู้โดยสารท่านใดมีหนังสือเดินทางมีวีซ่าถูกต้อง ก็จะตรวจอนุญาตเข้าเมือง โดยมีการบันทึกที่อยู่ไว้ในระบบ เพื่อประโยชน์ในการติดตามในอนาคต หลังจากที่ตรวจอนุญาตเข้าราชอาณาจักร จะมีเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ รับช่วงต่อโดยแนะนำผู้โดยสารไปรับกระเป๋าบริเวณสายพานรับกระเป๋าที่แยกไว้โดยเฉพาะ เมื่อผู้โดยสารได้รับกระเป๋าแล้วก็จะมีการแยกระหว่างผู้โดยสารชาวไทยที่ต้องเข้าสู่สถานที่กักกันของรัฐจัดให้หรือเรียกว่า SQ นะครับ State Quarantine ผู้โดยสารกลุ่มนี้ก็จะเดินออกทางประตู 10 ซึ่งมีกระทรวงคมนาคมจัดรถบัสเพื่อนำส่งสถานที่กักกันของรัฐ ซึ่งก่อนที่จะขึ้นรถบัสจะมีการทำความสะอาดกระเป๋าและสัมภาระทุกชิ้น ส่วนผู้โดยสารชาวไทยที่จองโรงแรมทางเลือก Alternative State Quarantine หรือ ASQ และผู้โดยสารต่างชาติ ซึ่งกำหนดให้กักตัวในสถานที่กักกันประเภท ASQ เท่านั้นก็จะเดินออกทางประตู 9 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรม หรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ซึ่งร่วมมือกับสถานที่กักกันมารอรับเพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัวต่อไป